มาดูวิถีชีวิตของชาวนาเดนมาร์ก เขาเริ่มเก็บเกี่ยวกันละ เมื่อกี้รถมันเกี่ยวอยู่ตรงนี้ไม่รู้มันหายไปไหน กองฟาง ปะปนกันไปดอกหญ้า หญ้าสีสวยๆ ฟางเขา ที่เขาจะทำเป็นก้อน ต้นข้าวเขาเสร็จแล้วเนี่ย โน่นรถไถมาโน่น เนี่ยกองฟางเขาเป็นแถวไปอย่างนี้ มีรถเกี่ยวเขา ข้าวที่มันหล่น หล่นร่วงไป ขนาดนี้ เอาวัวสีดำ วัวดำ วัวดำ มันน่ารักอะที่วัวสีดำ จ้องใหญ่เลยเนี่ย